ลงทันไหมเวลากระชากกระชากยาวนะครับนี่พาราโบลิซ่าปรากฏบนท้องฟ้าครับอีกไม่นานจะดิ่งลงอีกไม่นานจะลงนะครับแต่จังหวะกราฟของเราไม่ได้นะครับดิ่งลงครับดิ่งลงดิ่งลงเดี๋ยวคอยดูนะครับจังหวะมันเริ่มดิ่งแล้วครับนะ ขึ้นสูงสูงแล้ว sell ยังไงมันต้องลงนะครับโอกาสลงมากกว่านะครับถ้าลักษณะแบบนี้ มาดูกันครับดูกัน รอบที่แล้วเนาะ หยักเห็นไหมครับหยักปรากฏแล้ว หยักปรากฏแล้วหยักอ้าปากปรากฏแล้ว นะ เราไม่ได้ที่สูงสูงนะครับ เห็นไหมครับ เราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมตามพฤติกรรมครับตามพฤติกรรมทีนี้เราต้องบายนะครับต้องบายเน้นบายแล้วให้มันลงมาก่อน ให้ลงมาก่อนลงมาลงมา ลงมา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 ก่อนลงมาก่อนลงมาก่อน ถ้าลักษณะแบบนี้มันจะลงสลับชั่วคราวนะครับ สลับชั่วคราวแต่ขึ้นนั้นขึ้นต่อเนื่องนะครับเปลี่ยนไปแล้วนะครับเรามาดูกันรอบนี้ลงได้แค่นี้โอเคครับก็ประมาณนี้นะประมาณนี้นะ ทีนี้เรา มานั่งดูมันก่อนนะนั่งดูมันก่อน มันลงไม่นานนะครับลงไม่นานดูลักษณะแล้วนะครับ ลงไม่นานแล้วขึ้นต่อเนื่องครับเอาปล่อยมันลงมาครับปล่อยมันลงมาแนวดิ่งครับกำลังดิ่งลงมาครับปล่อยมันลงมานะปล่อยมันลงมาก่อนครับ เราจะบายนะครับปล่อยมันลงมาปล่อยมันลงมา ปล่อยมันลงมาปล่อยมันลงมา ลงมาลงมาลงมา ลงมาเอาเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับเริ่มปรากฏ พาราโบลิซ่าปรากฏใต้ท้องเครื่องบินเรียบร้อยครับตอนนี้นะเอาละครับทีนี้ขึ้นมาแล้วครับมันขึ้นมาแล้วโอกาสที่มันจะขึ้นต่อมีนะครับนี่ครับโมเมนตัม MACD ขึ้นมาแล้วนะครับ จังหวะต่ำๆจังหวะต่ำๆจังหวะต่ำๆครับโอ้โห ไม่ได้ต่ำๆ ต่ำมาอีกไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ย ลากขึ้นทันไหม ท่านต้องตามบายนะ มันสื่อมันดึงขึ้นนะ ต้องตามบายนะท่านนะ เอ้ย โอ้ เอ้ย เอ้ย เอ้ยอีกเอ้ยต่ำกว่านี้นะคนที่อยู่ต่ำจริงๆถึงจะได้นะครับเอาละครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับรอดูจังหวะก่อนนะรอดูก่อนนะใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะครับใจเย็นเดี๋ยวมันกำลังจะขึ้นต่อเนื่องครับขึ้นต่อเนื่องถ้าลักษณะแบบนี้นะครับขึ้นต่อเนื่องนะ สื่อสัญญาณนะครับสื่อสัญญาณทะยานฟ้านะครับต่ำครับต่ำแล้วบายนะครับต่ำแล้วโอกาสนะครับเอามาดูกัน เอ้ย เอ้ย นะ มันดึงขึ้นนะผมนะ มันจะหักคอเราไหม ดึงขึ้นดึงขึ้น ปกติมันเพิ่งขึ้นมานะครับแรงมัน สู้กันอยู่ครับตอนนี้ความผันผวนมันเกิดขึ้นนะครับ ระหว่างขาขึ้นกับขาลงนะครับ เนาะ มาดูกันครับลุ้นกันหน่อยลุ้นกันหน่อยอีอี อีอี อี มาเลยอี จ้าจ้า เนาะ ลงต่ำๆอีกครับมีโอกาสถ้าลงต่ำๆได้นะ อู้ถ้ามีโอกาสมันจะดึงขึ้นนะครับท่านนะ จำไว้เลยนะพฤติกรรมของมันนะครับขึ้นต่อเนื่องนะครับลงสลับไม่เกิน2รอบแล้วมันจะขึ้นต่อเนื่องเอ้ามาดูกันครับ เอ้ยขึ้นไปแล้วครับท่าน เอ้ย นะ อ้าวลุ้นกันหน่อยลุ้นกันหน่อยครับลุ้นกันหน่อยขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปเห็นไหมขึ้นไปเลย ทันไหมเอ่ยทันไหม เห็นไหมแรงขึ้นไปแล้วครับท่านขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วครับท่านขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว เห็นไหมครับ นั่น เครื่องบินทะยานฟ้า เครื่องบินทะยานฟ้า เห็นไหมครับ จังหวะนี้เลยนะครับ อ้าวต่อไปมีโอกาสขึ้นอีกไหมมีโอกาสขึ้นอีกครับชี้ยังขนาดเป็นลงต่ำๆแล้วบายต่อได้ต่ำๆนะโอ้ยต่ำได้แค่นี้เนาะ ต่ำได้แค่นี้โอ้ยลงอีกไหม โอกาสดึงขึ้นนะดึงขึ้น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 อุ้ยจ้ะจ้ะอ้าวมาลุ้นกันหน่อยครับ <laughs> มา ลุ้นกันหน่อยเครื่องบินทะยานฟ้า แต่รอบหน้าเราต้องเรามาระวังนะเรารอบหน้านี้เราจะบายต่อไม่ได้นะเราต้องดูก่อนนะ รอบนี้ปล่อยมันขึ้นไปก่อนนะครับเพราะมันขึ้นมายาวพอสมควรแล้วนะ เราต้องสังเกตนั่นสื่อสัญญาณจะลงแล้วโอ้ยอย่าเพิ่งลงตอนนี้นะ <laughs> อย่าเพิ่งลงตอนนี้อย่าเพิ่งลงตอนนี้เอาขึ้นไปขึ้นไป โอเคสบายใจแล้วถ้าเหมือนขั้นนี้แล้วเส้นชัยนะโอเคเลยนะท่านนะ เอ้าเดี๋ยว โอ้ยเส้นพิฆาตยังอยู่ใต้อยู่ สื่อแล้วแต่ว่ายังมีตัว มาค้ำอยู่อ้าวตัดขึ้นอีกแล้วครับตัดขึ้นแบบนี้เลยตัดขึ้นอีกแสดงว่าเราต้องได้ต่ำๆนะท่านนะต่ำกว่านี้หน่อย โอ้ไม่ต่ำไม่ได้นะ ไม่ต่ำไม่ได้เลย ไม่ต่ำไม่ได้ครับไม่ต่ำไม่ได้เอาลงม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 า โอ้โอ้โอ้ไม่ต่ำท่านเนาะมันไม่ต่ำอ้าวทีนี้ลงจริงแล้วครับทีนี้เราขึ้นสูงๆแล้ว sell ครับ เอามาดูกันครับว่าจะเป็นจริงไหม มันตามพฤติกรรมของมันมันต้องลงสลับแล้วนะ ลักษณะแบบนั้นนะ ดูกันนะบอๆเนาะแต่ว่าเวลามันลากยาวนะท่านนะ ยังมีเวลายังมีเวลา ยังมีเวลายังมีเวลา ยังมีเวลาครับเฮ้ยมันอ่อนลงมาแล้วเนี่ย อ่อนลงมาแล้วอ่อนลงมาแล้วนั่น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 เฮ้ยเอ้ยลงมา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 เชื่องเชื่องหน่อยเชื่องเชื่องหน่อยเอ้ย เออ อ๋อสงครามยังไม่จบครับท่านนะสงครามยังไม่จบนะท่านสงครามยังไม่จบ นั่น สงครามยังไม่จบโอ้แต่มันลงมาแล้วนะโมเมนตัม MACD อยู่ใต้เส้นศูนย์สูตรแล้วนะ นี่ รู้สึกมันอ่อนล้าลงมาแล้วแต่ว่าโอกาสที่มันจะดีดขึ้นมีนะ มีจริงๆนะครับ หมายถึงว่ากระชากนะครับ เรามาดูกันครับรอบนี้จะเป็นยังไงมันจะหักคอเราตอนท้ายไหมโอกาสเราพอมีครับ ตอนนี้ ดึงลงมาดึงลงมาถ้าดึงเกินครึ่งทางแล้วก็เป็นของเราแน่นอนครับท่าน นะถ้าดึงลักษณะแบบนี้นะเป็นของเราแน่นอนยกเว้นว่าปาฏิหาริย์มันกระชากขึ้นอย่าง ยาวแบบกระทันหันนะครับนะเนี่ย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 โอ้อย่างนี้สบายอกสบายใจเลยท่านเอ๋ยเป๊ะ เนาะ โอ้ท่านใดได้กำไรแล้วนะครับก็พิจารณาเอาเองนะครับอันนี้เนาะ มีโอกาสลงต่อเนื่องท่านขึ้นสูงๆครับท่านขึ้นสูงๆสูงกว่านี้หน่อยนะสูงกว่านี้สูงกว่านี้ได้ไหมสูงกว่านี้หน่อยลงต่อเนื่องครับท่าน ลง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 มีโอกาสลงอ้าวปล่อยอย่าชะล่าใจนะครับอย่าชะล่าใจ ผมเตือนแล้วนะ เอ้ากระชากลงไปกระชากลงไปกระชากลงมากระชากลงมาเอ้ย กระชากลงได้ก็กระชากขึ้นได้เช่นเดียวกันเอ้าดูเหมือนว่า ยังมีโอกาสยังพอมีโอกาสครับยังพอมีโอกาสโอ้โหมวยคู่นี้สูสีนะ สูสีสูสีเอ้ย ลากลงมา ลากลงมา โอ้โหเอ้ย เอ้ยลากลงมาลากลงมา ลากลงมาเอ้ยโอ้โห โอ้โหถ้ามันกระชากแบบยาวๆถึงจะมีโอกาสมีโอกาสไหมเอ้ย โอ้โหสู้กันน่าดูเลยท่านเอ้ยเอ้ยเอ้ย สูสีจริงๆคู่นี้ เอาขึ้นนะครับทีนี้ขึ้นนะครับไม่ลงนะครับขึ้นนะครับต้อง buy นะครับท่านนะ buy นะท่านนะ buy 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 เดี๋ยวลงต่ำๆกว่านี้หน่อยแล้ว buy มัน มีโอกาส ดึงขึ้นนะครับมีโอกาสดึงขึ้นมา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  ต่ำๆไว้ต่ำๆไว้ buy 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 แล้วลักษณะแบบนี้ เอ้ย เอ้ย ขึ้นไปขึ้นไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยสู้กันสู้กันมาสู้กันมีโอกาสหน้ามันขึ้นมาแล้วนะโมเมนตัม MACD ถ้าไม่กระชากนะเป็นของเรานะ เพราะลักษณะนี้เป็นลักษณะของถ้าเป็นเดินปกตินะเป็นลักษณะของเครื่องบินทะยานฟ้านะขึ้นไปแล้ว มันจะขึ้นเลยนะครับขึ้นเลยจริงๆนะเป็นลักษณะอย่างนี้อุ้ยภาวนาเนาะภาวนาภาวนาอุ้ยนิดเดียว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 โอ้โห เป๊ะเลยท่านเอ๋ยเนาะโอ้ยก็เอาเป็นว่านะครับไว้แค่นี้แล้วกันนะครับทุกท่านนะครับก็เจอกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย